โอเคครับ เราก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ หลังจากที่ หายกันไปนานเลย ก็ หายหลัง ประมาณ 6 เดือนนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเว็บ ซึ่งเป็นเว็บ แจกแมปอะมันก็บางคนอาจจะหายังไม่เจอแล้วก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ กูสังคมไอ้กูล็อกอะเพจกูล็อกนะครับ ว่าเขาเอาแมปมาจากไหนก็เดี๋ยวมาบอกกันเลยนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็มาดูกันเลย อันนี้เป็นแมปเดี๋ยวเอาไว้ทางใต้ description แล้วกัน เป็นเว็บนะครับ ไม่ใช่แมป พูดผิดนะครับ วันนี้ก็ที่มาพูดนี่ก็อยากทดลอง test ไอ้นี่ดู test อะไรวะ intro นะครับ เดี๋ยวเราจะพักชม intro สักครู่ หลังจากที่มันโหลดไอ้เนี่ย แม่งคอมเริ่มช้านะครับ โอเค พักเลย โอเค เราก็กลับมากันแล้วนะครับ หลังจากที่พักชม intro ไปแล้วนะครับ นี่ก็ยังไม่มาเลย นานมาก โอ้โห นานใช่ย่อยนะครับ โอเค นี่ก็คือแมปที่ผมจะให้พวกคุณไป โหลดกันนะครับ ให้กดอันนี้ ขึ้นมาเลยนะครับ นี้ถ้าเรากดแล้วมันจะเป็นแมปที่โหลดได้ทั้งหมด นี่ก็หาแมป แล้วก็โหลดเอาไปใช้กันนะครับ อย่างเช่นผมชอบ แมป เดี๋ยวเอาไปทำเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะ ชอบแมปนะโอเค ก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปก็รอสักครู่หนึ่งโอ้โห โอเค นี่แมปนะครับ นี่คือ ท่านสามารถดูได้ก่อน ดูเว็บ ไอ้ดูรูป โอเค ดูรูปก่อนว่า สวยไหมอะไรไหม ชอบไหม เราชอบไหม เราจะทำเซิร์ฟตรงไหน เรา จะปรับแต่งเซิร์ฟตรงไหน จริงๆอะผมไม่ต้องสร้างเหี้ยอะไรเลยครับ แค่ดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่ากูคือชาวล็อกนะครับ นี่นะครับ ดาวน์โหลดไปนะครับ ท่านก็ดาวน์โหลดไปเลย นี่กรุณารอสักครู่ แต่กูไม่รอ เพราะฉะนั้นจบคลิปละ บ๊ายบาย จุบุจุบุ เดี๋ยวครั้งหน้าก็มาแจกเว็บมอดแล้วกัน จุ๊บจุ๊บ